เดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการครับ ขุนศึก ส.เดชะพันธ์ครับรีแมตช์อีกทีนึงครับกับทางด้านเพชรนำชัย สจ.โต้งปราจีนครับหลัง ชกครับแหมจังหวะสับมือนี่แทบจะเดินเข้าใส่กันก่อนสับมือครับพี่ป๋องครับ
ศอกขวานะครับเฉียวไปครับพยายามโยนซ้ายครับขุนศึก เตะขาครับเพชรนำชัยครับหมัดขวาของขุนศึกครับ ดักแข้งซ้ายเอาไว้ครับขยับสับศอกซ้ายครับเพชรนำชัยครับงัดศอกซ้ายคืนครับจากขุนศึกครับแม่ยักษ์เงี้ยงปลาดุกวันนี้นี่มาสามครั้งนะครับยกละครั้งครับ
อืมดูครับมั่นใจครับมั่นใจแล้วออกครับ แข้งขวาครับขวาขึ้นมาครับขุนศึก ดันออกมาเพชรนำชัยมีเตะมาเหมือนกันครับแล้วรวบวงในครับยังครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับวงใน
มั่นใจในร่างกายครับเพชรนำชัยครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ประมาทกันไม่ได้ครับเตะขาครับเพชรนำชัยครับขุนศึกเตะขาคืนครับกลัวที่ไหนครับแข้งซ้ายสูงถีบซ้ายเอาไว้ ต่อยซ้ายลำตัวครับเพชรนำชัยครับถึงตัวขวางเอาไว้ตีได้ไหมตีได้ไหมไม่ไม่ชัดเจนทั้งคู่กรรมการแยก
แยกครับแยกกันมาก่อนครับ เดินต่อครับ เดินบีบเดินเร็วนะครับ เตะซ้ายสกัดไว้ก่อนครับถีบครับ เตะคืนมา เร่งเหมือนกันครับทางด้านเพชรนำชัยครับ เจอซ้ายสกัดไว้แล้วอู้หมัดครับนี่ครับรออยู่แล้วครับจังหวะขวางแล้วเด้งตีก่อนครับทางด้านขุนศึก
แม่ใช้กลยุทธ์ตีหัวเข้าบ้านครับขุนศึก ส.เดชพันธ์ครับ เตะขวาครับ นี่จากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับนักมวยดังๆของนาทวีสงขลาก็ต้องยกให้เพชรทวีสกิติชัยแหละครับ แต่ว่าเพชรทวีนี่ไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสกิติชัยที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราช เอาละครับเดินต่อครับเพชรนำชัยครับ
เดินเข้ามาครับแข้งขวามาขวาคืนแล้วศอกกลับครับโอ้นี่ครับ จะมีโอ้จังหวะสับศอกครับมีสุดเหมือนกันครับทางด้านขุนศึกครับ
แกกล้าออกกล้าทำเหลือเกินนะครับเพชรนำชัยครับ เอาละครับเดินบุกต่อครับเพชรนำชัยนี่รอดักจังหวะสองครับ เตะขาครับขุนทางด้านของเพชรนำชัย ขุนศึกนะครับรอดักจังหวะสองแหม่มาหลายครั้งเลยนะครับยักเยียงประดุก อืมกรรมการแยกซะก่อนครับจังหวะนี้
เหมือนว่าจะติดใจครับ เงียงปลาดุกครับของทางด้านเพชรนำชัยครับเตะซ้ายมาไว้ก่อนครับ แข้งขวาขวามาขวาคืนครับแล้วดูครับลากออกมาครับใจคอแกจะแกจะต่อยครับทางนั้นที่โดนเตะคาไว้อยู่
ตีได้ไหมโอ้สับศอกขวานะครับเอาพยักหน้าครับเอาศอกขวาอีกทีหนึ่งครับศอกซ้ายครับศอกขวาครับ โอ้โหดูฮะจังหวะเข้าเบรกของเพชรนำชัยครับ กล้าออกเหลือเกินนะครับ ขยับเข้าไปอีกครับ เตะขาครับ ต่อยซ้ายลำตัวครับ ขุนศึกยังไงครับโอ้โหรับเยอะครับมีปัญหาที่ตาหรือเปล่าครับศอกโดนเบ้าตาหรือเปล่าครับขุนศึก
โอ้ที่สำคัญเนี่ยช็อตเมื่อสักครู่นะครับไปยืนซึมให้เห็นครับ เพชรนำชัยแกรออยู่แล้วครับอย่าให้มีจังหวะแบบนี้ครับเอาครับเด้งตีคืนไปครับทางด้านขุนศึกครับ ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับเด้งตีขวาได้อีกทีหนึ่งครับ
คือจะจับจะเดินจับจะเดินตีก็ต้องทำแล้วครับหมดยกที่สาม ไปนะครับดูผลงานยกที่ผ่านมาครับงัดศอกซ้ายไปก่อนครับเพชรนำชัยครับพยายามจะสับศอกขวาคืนไม่ถึงครับ เนี่ยครับยักเงี่ยงปลาดุกด้วยขวานะครับ ถีบต่อยขวาลำตัวครับ กล้าออกกล้าทำเหลือเกินครับเพชรนำชัยครับ เนี่ยครับจังหวะศอกกลับด้วยครับอืมจะฤาษีบทยาเอาสับศอกขวาจังหวะนี้ สับศอกขวานะครับเข้าเบรกพยักหน้าพยักหน้าเติมไปอีกทีหนึ่งครับพยักหน้าเอาไปอีกทีหนึ่งครับทั้งขวาทั้งซ้าย แล้วก็จบที่ขวาครับสี่ศอกพร้อมๆกันเลยนะครับ ในชุดนี้ของเพชรนำชัยสจโต้งปราจีน
อืม ตอนนี้นี่มีหลายๆข้อความครับพี่ป๋องครับบอกว่าเห็นทางด้านขุนศึกยิ้มเมื่อสักครู่นี่นึกถึงไทยสจเปียกอุทัยครับ ยิ้มสยองครับ
<laughs>
เอาครับมาดูกันต่อครับยกนี้ยกที่สี่ครับล็อกได้เด้งตีครับนี่ครับตอนนี้นี่เปลี่ยนแผนครับมาสู้ด้วยวงในครับ โอ้แต่ทางด้านเพชรนำชัยก็มีจังหวะขวางครับแล้วดูครับขวางแล้วงัดศอกอีกแล้วครับโอ้ไม่ธรรมดาครับเด็กคนนี้ครับมั่นใจเหลือเกินครับต่อยหมัดครับไปที่ลำตัว
โอ้อาวุธแกเยอะเหลือเกินครับลำเลียงเข้ามา อืมกรรมการแยกออกมานะครับ กรรมการแยกออกมาครับ สันดั้งมีปัญหาหรือเปล่าครับทางด้านของขุนศึก เตะขวาไว้ครับ ถีบซ้ายครับ ถีบหลุดครับโดนแข้งขวาของขุนศึกครับเตะขาครับเพชรนำชัยขุนศึกเตะซ้ายหน้าถีบซ้ายเอาไว้ แทงเข่าซ้ายครับเพชรนำชัยครับขุนศึกจับดีครับจับดีแต่ว่าเพชรนำชัยขวางครับ ขวางเอาไว้ตีเข่าขวาครับแม่ นอกก็ได้ในก็ดีแล้วครับตอนนี้ครับ
ไปครับหลากหลายครับ หมัดมาครับศอกคืนไปครับเอาครับรวบแล้วเด้งตีขวาครับทางด้านเพชรนำชัยครับ โอ้อย่างที่พี่ป๋องบอกเลยครับนอกได้ในดีอาวุธเยอะเหลือเกินครับกระโจนเข้ามาครับเข่าลอยสองชั้นครับโอ้โห นี่ถือว่ากระตุกหนวดเสือเลยนะครับเพราะว่าเข่าลอยสองชั้นเนี่ยมันต้องค่ายสอเดชพันธ์นะ
ก็ถือว่าเป็นค่ายมวยที่ฝึกฝนนักมวยนะครับให้ทำท่านี้บ่อยๆนะครับต่อยขวาลำตัวครับขุนศึก เกลือจิ้มเกลือแล้วครับหมัดมาหมัดคืนโดนแทงเข่าซ้ายจากเพชรนำชัยครับขุนศึกตีเข่าซ้ายเจอเข่าขวาของเพชรนำชัยครับ มีขยมขยมด้วยนะครับกรรมการแยกมาครับกรรมการอนุพันธ์เผือกสวัสดิ์
ไปต่อครับพละกำลังยังเหลือล้นทั้งคู่ครับ ขุนศึกสับศอก ยังไงครับเจอเตะเจาะยางครับ เพชรนำชัยทีไปก่อนครับเอาครับผ่อนเกมให้ขุนศึกเดินบ้างครับงัดศอกทีบมา มีจังหวะครับปักศอกคืนไปครับเอาครับโอ้ยศอกสวนเสียวไปนิดเดียวครับเฉียวไปนิดเดียว รวบได้ล็อกล็อกแล้วยังไงครับยังตีกันไม่ได้ครับแยกออกมาก่อนครับ
พันตำรวจโทสุรเชษฐ์พยายามโบกให้ขุนศึกเดินนะครับแต่ว่าเพชรนำชัยครับ เนี่ยครับปิดเกมเดินของขุนศึกด้วยการเดินเข้าหาก่อน เอาละครับสับศอกขวาครับขุนศึกไม่ถึงนะครับอุ้มเลยครับเพชรนำชัยครับ
เอาครับแย่ครับเดินต่อสับศอกครับพยายามสกัดด้วยศอกครับ อืมจังหวะรวบแล้วเด้งตีอีกทีครับของทางด้านเพชรนำชัยครับ อ่าเดินต่อครับเพชรนำชัยหมัดครับโอ้โหหนึ่งสองค่อนข้างเดียวแล้วขวางครับขวางได้ครับช็อตนี้ขวางแล้วเด้งตีครับเอาครับ ขวางอืม
โดนเยอะเหลือเกินครับวันนี้ขุนศึกครับ เพชรนำชัยมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ ถีบหลุดศอกขวาของขุนศึกของมันโดนกันได้นะครับพยายามจะงัดศอกซ้ายงัดศอกซ้ายคืนครับเพชรนำชัยครับตั้งกำแพงเอาไว้ เตะขาครับเพชรนำชัยครับขุนศึก ถาดวนชวนปะทะแล้วครับเดินเข้าหาบ้างครับหมดยกที่สี่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ จังหวะสับศอกขวาสับศอกขวาคืนทันควันครับเพชรนำชัยโอ้นี่เข่าลอยสองชั้นนะครับ เกือบโดนครับเกือบโดนปลายคางครับ นี่ครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับของเพชรนำชัยครับ สับศอกขวาครับขุนศึกก็พยายามกัดฟันสับศอกคืนนะครับ เนี่ยครับเวียงศอกขวาไม่ได้นะครับแต่ว่าหมัดขวาแล้วก็ล้วงลำตัวของเพชรนำชัยทำได้ดีเหลือเกิน
อืมหลากหลายครับ แต่เห็นว่ามีเลือดครับตอนนี้นี่อยากจะรู้ว่าเป็นเลือดของใครครับ มีเลือดออกมาเหมือนกันครับทางด้านเพชรนำชัยครับ นี่ครับ เลือดออกมาน่าจะหลังใบหูครับ
เอาละครับยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับเดินต่อยเลยนะครับขุนศึกครับ หัวใจดีอยู่แล้วนะครับเด็กคนนี้ เตะขาครับ เพชรนำชัยก็ไม่ถอยครับ โอ้นี่เอาไม้หน้าสามขึ้นไปด้วยนี่ไม่รู้จะเอาอยู่ไม่อยู่ครับเพชรนำชัยเอาละครับขุนศึกเตะขาต่อย ต่อยหมัดขวาครับลำตัว ศอกขวาไม่โดนครับ
โอ้นี่ครับวนออกครับ เดินต่อครับทางด้านขุนศึกครับ ยังมีเวลาครับ อืมเชื่อเหลือเกินว่ามีเวลาแบบนี้นี่ไม่ยอมง่ายๆแน่นอนครับเตะซ้ายครับแต่ตอนนี้นี่ขอครับขอจุดเปลี่ยนในชีวิตสักสักหมัดครับ อ่า โดนแล้วยังไม่แกว่งเลยครับทางด้านเพชรนำชัย
ก็มีหลายคำถามแหละครับ ทำไมแข็งแรงแข็งแกร่งขนาดนี้ครับนักมวยหลายๆคนครับก็มาจากการฝึกฝนฝึกซ้อมการเตรียมตัวครับ ถีบซ้ายครับ ถามว่ากินอะไรพิเศษกว่าคนอื่นไหมนะครับถามเพชรนำชัยครับเคยถามน้องเขา ก็ไม่มีอะไรพิเศษแหละครับ ก็ส้มตำ ปูปลาร้านี่แหละครับ
ไม่ได้กินเหล็กกินปูนเข้าไปใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อืม
ส้มตำปลาร้าไก่ย่างครับกันทรลมก็ไก่ย่างอร่อยนะครับเป็นอีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดศรีสะเกษนอกจากห้วยทับทัน
อืมต้องบอกว่านี่ก็เข้าตำราอย่างที่พี่ป๋องพูดประจำครับพูดเสมอครับ ก็ ซ้อมมากเจ็บน้อยครับซ้อมน้อยเนี่ยเจ็บมากครับ
อืม ก็เลือกเอาครับน้องๆครับ นี่แต่ก็พยายามอย่างเต็มที่เลยนะครับขุนศึก ถีบขวาเอาไว้ครับเพชรนำชัยครับ อืม วันนี้นี่โดนเพลงศอกไปเยอะเลยนะครับยกสามยกสี่ครับพยายามจะต่อยขวาลำตัวครับขุนศึก อืมจะกระโดดสลับขาเตะครับเล่นท่ายากครับ คือตอนนี้ท่ายากของขุนศึกก็คือต้องได้นับเป็นอย่างน้อยก่อนครับ
แต่ตอนนี้ขอครับขอเต็มเต็มขอจังๆสักทีครับ โอ้นี่ครับการคอคืนมาครับยังดีหลบได้ครับแล้วหมัดครับ แต่ก็ยัง ต้องบอกว่าโชว์ความแข็งแกร่งอยู่เลยครับทางด้านเพชรนำชัย
อ่า ขุนศึกก็พยายามหาวิธีเจาะ โอ้ คือต้องบอกว่าปีนี้ยังต่อยกันไม่ได้แล้วครับคู่นี้ ต้องฉีกแล้วครับ โอ้วันนี้เห็นเลยนะครับว่าเพชรนำชัยนี่แกล่งนอกแกล่งใน
ดูครับถีบครับไม่ให้ทางด้านขุนศึกนี่เป็นการปิดโอกาสแล้วครับไม่ให้ขุนศึกเนี่ยทำอะไรได้ครับ
ถ้าเกิดคว้าชัยในไฟนี้ได้ก็แฮตทริกเลยนะครับในการเจอกับขุนศึกสามไฟครับ หมดยกที่ห้ายกสุดท้ายครับเหลือมิตรภาพความเป็นเพื่อนแหละครับ ได้รับเสียงปรบมือรอบเวทีครับ แฟนมวยประทับใจครับชกแบบนี้ครับ แพ้ชนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ทั้งคู่ได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่แหละครับ กรรมการอนุพันธ์เผือกสวัสดิ์รวบรวมคะแนนและก็หันไปชูมือที่นักชก มุมน้ำเงินครับเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของขุนศึกสอเดชพันธ์ ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ครับ